ครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งว่านปลูกอีกจักคลิปครับนี่ก็คือว่านมหาหงส์นะครับหรือว่าที่เป็นที่นิยมเรียกกันก็คือสะเลเตครับสะเลเตดอกหอมเนาะครับผมก็เชื่อว่าหลายท่านก็คงสิรู้จักกันดีครับใน กลุ่มนักเล่นว่านของเฮาเนาะครับผู้ที่มักปลูกต้นไม้ครับ ว่านชนิดนี้ก็ถือว่าทุกมื้อนี้ก็เป็นที่หายากจักน้อยแล้วครับผม บ่ค่อยพบเจอตามบ้านตามเรือนปานใดเนาะครับ แต่ว่าในสมัยโบราณครับคนเฒ่าคนแก่ก็มักนิยมปลูกว่านชนิดนี้ไว้ทุกบ้านทุกเรือนครับเพราะว่า วันศีลวันพระเนาะครับเพิ่นก็สินิยมนำเอาดอกของว่านครับนำขึ้นบูชาพระ ใน วันศีลวันพระครับ ก็เชื่อกันว่ามีความเป็นมงคลครับ เป็นว่านชนิดที่มีดอกสีขาวแล้วก็มีกลิ่นหอมครับ มีความมงคลอยู่ในตัว นี่ก็คือความเชื่อของคนโบราณครับ แล้วก็ยังเป็นว่านดีที่มีบันทึกไว้ในตำรา ในยุคต้นของเฮาครับ ครับสำหรับลักษณะที่ตำราเพิ่นได้บันทึกไว้ครับก็คือลักษณะต้นและใบครับ ก็คือมีลักษณะคล้ายกับต้นข่าใบข่าครับมีหัวลักษณะเดียวกันกับข่าเนาะครับ แต่ว่าใบของเพิ่นครับเพิ่นสิมีลักษณะเป็นใบ เขียวและก็แหลมกว่าใบข่าครับ มีดอกออกมาที่ปลายลำต้นนะครับ ดอกของเพิ่นก็มีลักษณะเป็นสีขาวครับมีกลิ่นหอมเย็นนะครับ ครับสำหรับลักษณะของเพิ่นครับผมก็สิบ่ขออธิบาย มากมายเนาะครับผมก็เชื่อว่าหลายท่านก็ยังคงสิมีความคุ้นเคยครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับส่วนหัวผมก็คงสิบ่ได้ขุดให้พี่น้องเบิ่งหรอกครับสำหรับ คลิปนี้เนาะครับ ครับเฮาก็มาเบิ่ง คุณความเชื่อของเพิ่นครับสำหรับ ว่านมหาหงส์เนาะครับหรือว่าสะเลเตครับ ครับในสำหรับคุณความเชื่อของว่านชนิดนี้ครับก็เชื่อกันว่า เป็นว่านที่เด่นทางด้านเมตตามหานิยมครับก็คือปลูกไว้บ้านไว้เฮือนครับถือว่าเป็น มงคลแก่บ้านเรือนครับแล้วก็เป็นเมตตามหานิยมแก่ผู้ปลูกผู้เลี้ยงครับหรือว่าผู้อยู่อาศัยตามบ้านตามเฮือนเนาะครับ บางตำราเพิ่นก็ระบุไว้ครับว่าถ้าปลูกว่านชนิดนี้ไว้บ้านเฮือนครับหรือว่า นำเอาว่านครับพกติดโตไปไสมาไสเนาะครับเพิ่นก็เชื่อว่าเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมยิ่งนักครับแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ระบุไว้เนาะครับ ว่าต้องนำเอา ส่วนใดของว่านเนาะครับพกติดโตไปไสมาไสครับเพิ่นบ่ได้ระบุไว้แบบชัดเจนครับ ส่วนสรรพคุณทางด้านสมุนไพรครับก็คือหมอสมุนไพรเพิ่นสินำเอาหัวว่านครับไปเป็นยาอายุวัฒนะเนาะครับเป็นยาบำรุงกำลังหรือว่าแก้กระษัยไตพิการต่างๆครับสามารถนำไปใช้ได้เนาะครับแต่ว่าก็ให้ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นนำไปใช้ครับ ผมก็บ่ขอแนะนำการนำไปใช้โดยที่เราบ่เชี่ยวชาญครับสำหรับการใช้สมุนไพรเนาะครับเพราะว่าก็ถือว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียครับถ้าเราบ่เชี่ยวชาญในการใช้สมุนไพรเนาะครับ ก็ปลูกไว้เพื่อความเป็นมงคลหรือว่าหนุนในด้านอื่นดีกว่าครับ ใน ปลูกไว้เพื่อความเป็นมงคลทางด้านต่างๆครับครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดติดตามครับแล้วก็ ผู้ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เพื่อกำลังใจต่างๆครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ